พามาชมดอกไม้สวยๆพี่น้องจ้า นี่คือดอกอะไร ดอกอีหยังพี่น้องว่า <laughs> ดอกดารา นี่คือดารา ดาหลา ไม่ใช่ดารา ดารา งามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่างามบ่ สวยมาก <laughs> บ่งามซื่อๆเด้อพี่น้อง <laughs> กินได้นำพร้อมเด้อนี่เด้อ กินได้นำ แกะกินไอ้กีบอันน้อยๆเพิ่น <laughs> แกะกินตรงนี้ ใช่ไหม อ้าว <laughs> กินดิ กินกีบน้อยๆเพิ่นประมาณนี้แหละพี่น้อง กีบน้อยๆเพิ่นนี่กินได้นะ กินกับป่นกับแจ่ว กินกับลาบกับก้อยกินได้อยู่จ้ะ นี่ เป็นสมุนไพรอยู่ในตัว <laughs> ขับลมนำ สามารถขับลมได้นะพี่น้องจ้า แล้วยอดเขา บ่แม่นยอด หน่อเขา หน่อเขาจะขึ้นมาคือหน่อข่าเนาะพี่น้อง หน่อเขาจะขึ้นมาเหมือนหน่อข่า ก็เอาไปกินได้ เอาไปต้มกินกับน้ำพริกได้เลยนะคะ มีหลายดอกอยู่พี่น้อง มีหลายดอกอยู่จ้า ตัวนี้ก็คือดอก ดอกเขาออกมาอีกนี่ เขายังบ่ทันได้บานเนาะตัวนี้ ตัวนี้เขายังไม่บานนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นดอกที่เขาบานแล้ว สวย เป็นพืชเศรษฐกิจด้วย ดอกเขาเอาไปขายตามท้องตลาดได้ดอกละ 10 บาทนะคะเนี่ย เอาไปขายดอกละ 10 บาทพี่น้อง ตัวนี้เป็นพันธุ์สีชมพูค่ะ เป็นพันธุ์สีชมพู ตัวนี้เป็นพันธุ์สีชมพูนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ก็เป็นดอกเล็กเขา เขากำลังออกนี่ดอกเล็ก ตัวนี้ดอกเล็กเขานี่ยังไม่บาน ตัวนี้เขาแก่แล้ว ตัวนี้เขาแก่แล้ว มีดอกเล็กๆออกมาตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีอยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งดอก ตรงนู้น มีอีกหนึ่งดอก อุ้ย ยามเพิ่นออกดอกหลายๆพี่น้องงาม เป็นตาเบิ่ง นี่คือดอกดารา มาชมดอกนี้ มาชมดอกนี้กัน นี่ ดอกนี้เพิ่นบานเต็มที่แล้ว <laughs> ดอกนี้เขาบานเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม เขาบานเต็มที่แล้วนี่ นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เพิ่นจะอยู่ในฮ่มนะพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยู่ในฮ่มแล้วดอกเพิ่นก็จะออกสีเข้ม สีเข้มแบบนี้แหละ ถ้าเพิ่นอยู่ในแดดเพิ่นยังค่อยสิออกสีชมพู ถ้าเพิ่นถืกแดดเพิ่นจะออกเป็นสีชมพูนะ หน่ออ่อนเพิ่น จะไม่เห็นหน่ออ่อนนะคะ เนี่ยเห็นอยู่หน่อนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหน่ออ่อนเพิ่นเนาะ นี่ นี่หน่ออ่อนเพิ่นนี่ นี่หน่ออ่อนเพิ่น ต้นอ่อนเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ เราสามารถเอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ นี่ เอาไปปอกคือนอข่านะพี่น้อง ไปแกะกาบมันออกคือนอข่า แล้วก็เอาไปต้ม เอาไปนึ่งใส่ปูใส่ปลาก็ได้นะ เนาะ พี่น้องจ้า กลับมายังดอก นี่ก็อีกดอกหนึ่ง นี่ก็อีกหนึ่งดอกที่เขากำลังออก อีกหนึ่งดอก กลับมายังดอกเขาเหมือนเดิม ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ขอรูปหน่อย ขอรูปสวยๆหน่อย ดารา รารานะ ได้ไหม ได้ไหม เออ ได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว ตัดเอาไปขายตลาด <laughs> มีหลายๆตะกี้มันกอใหญ่นะ ตะกี้อยู่ตรงนี้เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้มันจะกอใหญ่มาก ตัดได้เท่าละ15 16หน่อ16ดอกพี่น้อง ครั้งละ15 16ดอก ครั้งละ10กว่า ดอก เอาไปขาย ขายได้ดอกละ10 บาทนะจ๊ะพี่น้อง ขายได้ดอกละ10 บาท สวยนะ สวยบ่พี่น้องว่า บ่สวยแล้วคำแล้ว <laughs> บ่สวยซื่อๆแล้วคำพร้อม สวยค่ะ ไม่สวยเฉยๆแหละค่ำแล้ว ขอบคุณมาก <laughs> นี่ก็คือดอกดาหลา อยากได้สีขาวอ่ะพี่น้อง เขาจะมี3สี มีสีขาวแล้วก็สีชมพู แล้วก็จะมีสีโอรสอีก เป็นออกสีแดงคล้ำๆ เป็นออกสีแดงคล้ำๆนะคะ เขาเรียกสีโอรสเหรอ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละเพื่อนๆ อยากได้ดอกสีขาวอ่ะ ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน สีขาว แถวๆนี้ไม่มีใครปลูกเลย ใครมีก็บอกด้วยนะคะ เพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้า ถ้าใครมีดอกสีขาวช่วยแนะนำมาทีนะคะ อยากได้ดอกสีขาว นี่ก็คือดอกดารา เอาไปบูชาเพื่อก็จะอยู่ได้โดนนะพี่น้อง เพิ่นจะบ่เหี่ยวง่าย เราไปบูชา พระ ขายดีอยู่พี่น้องจ้า แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้ว เพราะไม่ได้ไปตลาดแล้ว